ขึ้นเลยฮะจับไว้ นั่นแหละ ไปแล้วนะครับ
จับเวลายังอ่า เอ้ย เอาอยู่นะ เอ้ย สามสิบวิแล้ว
โน่นโน่นยี่สิบเอ็ด
เออเออ
อ๋อไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ เปลี่ยน เหลืออีกนาทีครึ่งโยน
นาทียี่สิบแล้ว
อยู่อยู่อยู่
อายุ
สี่สิบแล้วสี่สิบวิแล้วโยนครึ่งครึ่ง
สี่สิบแล้ว
ครึ่งทางแล้วเฮ้ย เหมือนโคบาน เฮ้ยโยนอ่าสิบห้าแล้วเว้ย ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เฮ้ยเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เฮ้ยเอาจะเฮ้ยโทษนะโทษนะเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เออเออเดี๋ยวแกจ้าสุดยอด โยนไกลแล้วไกลแล้ว